มาถึงอีกหนึ่งปัญหาครับท่านผู้ชมฮะไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมเคยเจอหรือเปล่าเวลาเราตัดสินใจไปซื้อคอนโดเนาะ
ค่ะ อืม
เวลาคุยกับเซลล์นะเซลล์เขาบอกว่านี่กำลังจะก่อสร้างนะแล้วเดี๋ยวสร้างขึ้นมาเดี๋ยวจะมีส่วนกลางอย่างงู้นอย่างนี้พักผ่อนได้ใช้ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่เลยแต่พอถึงเวลาสร้างเสร็จแล้วเราเข้าไปอยู่แล้วเนี่ยเอ้า
อืม
ไหนอะส่วนกลาง ตอนที่ซื้อก็ซื้อเพราะส่วนกลางนะเนี่ย
อา ส่วนกลางไม่เป็นอย่างที่คุยไว้งี้เหรอ?
อ่าถูกต้องเอาไม่ตรงปกแบบนี้
โอ้ ปัญหาใหญ่
ใช่ต้องทำยังไงนะฮะติดตามกันได้เลยฮะเรื่องบ้านน่าอยู่ครับ
เรื่องบ้านน่าอยู่ สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ จองคอนโดไว้ พอถึงวันส่งมอบงาน ปรากฏว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆของส่วนกลางไม่ตรงกับที่โฆษณาไว้ เจอแบบนี้จะทำอย่างไร ไปถามทนายเจมส์กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่โอครับโอต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าคอนโดนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องหรือว่าส่วนส่วนกลางก็ดีนะครับอ่าไม่
หมู่บ้านก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่ตรงตามที่เราได้ตกลงกันไว้หรือไม่ตรงปกพูดง่ายๆคือสื่อโฆษณาเป็นแบบนึงพอมาเจอวันจริงเป็นอีกแบบนึง
อ่ะ เช่นบอกว่าเราจะมีสระว่ายน้ำมีฟิตเนส
อืม
มีซาวน่า มีส่วนกลางเป็นห้องรับรองแบบใหญ่ไปถึงไม่เหลืออะไรเลย
ถูกต้อง
มีแค่สระเล็กๆ
เออเขาเรียกว่าทิป <laughs> ส่วนกลางทิปกรณีอย่างนี้เราเป็นผู้บริโภคนะเราสามารถที่จะปฏิเสธการส่งมอบห้องได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับกฎหมายบัญญัติไว้เลยครับว่าให้เจ้าของโครงการเนี่ยนะครับเอาสื่อแผ่นพับสื่อโฆษณาต่างๆเนี่ยนะครับให้ไปจดทะเบียนด้วยนะเพื่อรับรองสิทธิ์ของผู้บริโภคนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วสมมติกรณีผู้บริโภคจะไปฟ้องใช่ไหมครับอ้าวสื่อโฆษณาไม่ได้เก็บไว้แต่จำได้นะว่ามันมีสนามเทนนิสมันมีสระว่ายน้ำนี่แต่พอมาเจอของจริงไม่มีอะไรสักอย่างนะครับกรณีอย่างเงี้ยสามารถที่จะไปร้องขอนะครับสื่อโฆษณาที่ไปจดทะเบียนไว้ที่กรมที่ดินได้นะครับแล้วก็มาประกอบคำฟ้องเพื่อที่จะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
เรียกเงินคืนก็ได้นะครับเนื่องจากไม่เป็นไปตามที่ได้ตกลงกันไว้นะครับหรือจะบังคับให้เจ้าของโครงการดำเนินการตามที่ตกลงก็ได้ครับผม
ค่ะ แล้วถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราไปฟ้องเพื่อที่จะเรียกเงินคืนเนี่ย เราจะเรียกได้ทั้งหมดไหม และในส่วนที่เราเนี่ย เช่นเราต้องผ่อนแบงก์เนี้ย แล้วเราต้องเสียดอกเบี้ยให้แบงก์ด้วยเนี่ย เราจะได้คืนรวมไปถึงส่วนของดอกเบี้ยแบงก์ที่เราต้องเสียไปด้วยหรือเปล่า
อืมต้องเรียนอย่างนี้ครับพี่โอเอ่อต้องแบ่งเป็นสองส่วนนะครับส่วนที่เราจ่ายไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินมัดจำเงินดาวน์อันนี้ได้คืนเต็มจำนวนนะครับแล้วก็ในส่วนของการชำระหนี้บางส่วนนะครับเราก็ได้คืนเต็มจำนวนเหมือนกันเนื่องจากฝั่งของเจ้าของโครงการนะครับหรือว่าคนขายเนี่ยผิดสัญญานะครับเรามีสิทธิ์ที่จะได้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราจ่ายไปนะครับคืนพร้อมดอกเบี้ยนะครับอัตราร้อยละห้านะครับนอกจากนี้ถ้าเกิดกรณีเราไปเสียดอกเบี้ยให้กับแบงก์หรือไปกู้ยืมอะไรใครมานะครับเพื่อที่จะมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วางมัดจำมาดาวมาชำระหนี้บางส่วนกรณีอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าค่าเสียหายค่าเสียหายอย่างนี้ผู้ขายนะครับที่ผิดสัญญา
ค่ะ
จะต้องรับผิดชอบด้วยเช่นกันครับ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทนายเจมมากๆสำหรับข้อมูลและความรู้ดีๆแบบนี้ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่เสาร์หน้าสวัสดีค่ะ ในโลกออนไลน์ทุกคนมีโอกาสพบกับการหลอกลวงที่ไม่คาดคิดได้เสมอธนาคารอาคารสงเคราะห์จึงขอเชิญชวนทุกคนมารู้จักกับ ห้า ข้อควรระวังป้องกันมิจฉาชีพออนไลน์กันค่ะ หนึ่ง เอส เอ็ม เอส ปลอมที่ล่อให้คุณคลิกลิงก์เพื่อรับสิทธิพิเศษเกินจริงคุณควรติดต่อกลับไปยังหน่วยงานต้นทางเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงจากนั้นกดบล็อกและ report spam เพื่อป้องกันข้อความอื่นจากเบอร์โทรศัพท์นั้นอีก สอง ปลอม Facebook ของหน่วยงานสังเกตได้ง่ายๆโดยหาก Facebook นั้นไม่มี Verify Badge หรือเครื่องหมายถูกในวงกลมสีฟ้าที่อยู่ด้านหลังชื่อเพจควรเลิกติดตามทันทีจากนั้นกดรายงานไปยัง Facebook สาม ปลอมไลน์แอบอ้างเป็นบริษัทองค์กรหรือหน่วยงานอย่าคลิกเพิ่มเพื่อนเด็ดขาดจากนั้นบล็อกไลน์และกดรายงานทันที สี่ ปลอมอีเมลส่งมาเพื่อหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวห้ามคลิกลิงก์ที่แนบมากับอีเมลปลอมและอย่าดาวน์โหลดหรือเปิดรูปภาพและไฟล์ที่แนบมาเด็ดขาด ห้า สร้างเว็บไซต์ปลอมให้ดูน่าเชื่อถือซึ่งจะมี ยู อาร์ แอล ที่ถูกเปลี่ยนเล็กน้อยจนเราไม่ทันสังเกตว่าเป็นเว็บไซต์ปลอมเพื่อหลอกให้เรากรอกข้อมูลดังนั้นก่อนทำธุรกรรมต้องตรวจสอบให้ละเอียดทุกครั้งเพื่อไม่ให้เราตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพหากมีข้อสงสัยหรือเกิดปัญหาใดๆในการทำธุรกรรมกับธนาคารสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ จี เอช Bank Call Center ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้าพัน หรือทุกช่องทางของธนาคารอาคารสงเคราะห์